Hi guys, welcome to UNFOX English with me Lecter และวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงประเด็นที่หลายคนถามเข้ามาบ่อยครั้งนะครับ ใช้คำว่าบ่อยครั้ง เพราะว่าไม่ใช่ถามเข้ามาตอนนี้หรอกแต่ถามเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ที่เราทำช่องมาใหม่ๆเลย ซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่าช่อง UNFOX English ของเราเนี่ย เราจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากสื่อจากเพลงจากหนังจากซีรีส์จากสิ่งรอบๆตัวที่เราดูที่เราเจอกันอยู่ทุกวันใช่ไหม มันก็เลยมีหลายคนนะครับ ถามเข้ามาถามผมเข้ามาว่า หนูอยากเก่งภาษาอังกฤษ ผมอยากเก่งภาษาอังกฤษ แต่ผมชอบดูซีรีส์เกาหลี หนูชอบฟังเพลงแบบ K-pop หนูจะเก่งภาษาอังกฤษได้ไหมคะ ได้ไหมครับ นะฮะ เนี่ยคำถามเนี่ยผมได้มาตลอดเลย มีคนถามเข้ามาตลอดเลยนะครับ แล้วก็พอดีช่วงนี้นะครับ เพลงใหม่ของ แบล็คพิ้งค์ ออกมาแล้วผมเห็นทุกๆคนให้ความสนใจเนาะ แล้วก็ก็ได้ลองฟังก็ได้ลองเข้าไปดูอะไรเงี้ย ก็เลยนึกถึงคำถามที่ทุกคนถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ ก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้ให้ทุกคนฟังว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า ถ้าเราชอบเกาหลี ถ้าเราเป็นสายเกาหลีแล้ว เราอยากจะเก่งภาษาอังกฤษ ถ้าในมุมของตัวผมเองเนาะ ที่ผมไม่ใช่สายเกาหลี อ่า ไม่ใช่คนที่ชอบอะไรที่เป็นเกาหลีเนาะ คือหมายถึงว่าไม่ได้ชอบดูซีรีส์เกาหลี ไม่ได้ชอบฟังเพลงเกาหลี ไม่ได้ชอบแบบ K-pop ผมจะเป็นสายฝรั่ง ชอบดูซีรีส์ฝรั่ง ชอบดูหนังฝรั่ง คือ คือชอบฝรั่งไปหมดเลย อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เข้าใจ ทำให้ได้ใช้ชีวิตอยู่กับแบบภาษาอังกฤษอยู่ตลอดเวลานะครับ อ่า ถ้ามีผมอีกคนนึง <laughs> สมมุติผมมีฝาแฝด แล้วฝาแฝดของผมเนี่ย เขาเป็นสายฝรั่ง เอ้ย ไม่ใช่ เขาเป็นสายเกาหลี เขาชอบดูเกาหลี ส่วนผมชอบดูฝรั่ง แน่นอนว่าผมจะเป็นคนที่ได้ภาษาอังกฤษมากกว่า เข้าใจภาษาอังกฤษได้มากกว่า และพัฒนาภาษาอังกฤษได้เร็วกว่านะครับ เพราะว่าการที่อยู่กับภาษาอังกฤษตลอดเวลา อย่างที่เคยบอกไป คือมันก็จะทำให้เราได้ซึมซับ ได้คำศัพท์ใหม่ๆมาเรื่อยๆ ได้ประโยคใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ แล้วภาษาอังกฤษมันก็สอดแทรกอยู่ในทุกๆการใช้ชีวิตอยู่ทุกๆวัฒนธรรมของฝรั่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็จะได้มาเต็มๆ การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด มันก็จะทำให้เราเก่งภาษาอังกฤษได้เร็วขึ้น แล้วก็เข้าใจภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นนะครับ ทีเนี้ยแต่นะครับ แต่มันไม่ได้หมายความว่าคนที่เป็นสายเกาหลี คนที่ชอบวัฒนธรรมเกาหลีเนี่ย แต่อยากเก่งภาษาอังกฤษเนี่ย ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะครับ มันเป็นไปได้เนาะ ซึ่งอยากจะให้เคลียร์ความคิดใหม่นะ ถ้าใครที่คิดว่า โอ้ย ฉันไม่ได้ชอบฝรั่งอ่ะ ฉันชอบแต่เกาหลี ฉันชอบอะไรที่เป็นแบบโอป้าโอป้าอะไรเงี้ย ฉันคงเก่งภาษาอังกฤษไม่ได้หรอก เนี่ย ถ้าคิดว่าฉันคงเก่งภาษาอังกฤษไม่ได้หรอกเนี่ย เปลี่ยนซะนะครับ เอาคำพูดนั้นออกไป คือไม่ใช่แค่สายเกาหลีหรอก ถ้าคิดว่าแบบ โอ้ย ฉัน ฉันไม่เก่งอ่ะ ฉันไม่ใช่อ่ะ เพราะฉันเป็นแบบนี้ฉันก็เลยไม่คงจะเก่งไม่ได้หรอกเนี่ย ถ้าคิดแบบนี้ไม่ว่าจะสายอะไรไม่ไม่ว่าจะชอบฝรั่งสักแค่ไหนนะฮะ ถ้ามีความคิดนี้ยังไงก็ไม่เก่ง เนาะ เพราะฉะนั้นตัดความคิดนี้ออกไปก่อนนะครับ อันดับแรก แล้วให้คิดใหม่นะครับ ไม่ว่าฉันจะชอบอะไร แต่ฉันอยากจะเก่งภาษาอังกฤษเนี่ย ฉันสามารถทำได้ มันอาจจะช้ากว่าคนอื่นไปนิด มันอาจจะช้ากว่าคนที่ชอบฝรั่งไปเลย แต่ ฉันก็ยังค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆได้นะครับ ไม่งั้นมันคงไม่มีใครที่เก่งแบบ สี่ห้า ภาษาหรอก ถูกไหม เราสามารถเก่งภาษาอังกฤษได้ ถึงแม้เราจะไม่ได้ชอบแบบฝรั่งจ๋าขนาดนั้นนะฮะ โดยเฉพาะสาวกของ แบล็คพิ้งค์ ยิ่งควรจะได้แรงบันดาลใจเลยนะครับ จากใครจากลิซ่านั่นเอง เพราะลิซ่าเป็นคนไทย เหมือนกับเรานะครับ แล้ว ลิซ่าเป็นสายเกาหลี แต่สิ่งที่ลิซ่ามีอีกอย่างหนึ่งคืออะไร คือลิซ่าเก่งภาษาอังกฤษ พูดภาษาอังกฤษได้แบบคล่องปรื๋อเลยจากที่เราจะเห็นใน YouTube ในรายการต่างๆที่เอามาออกนะฮะ เราจะเห็นว่าลิซ่าเนี่ยสามารถพูดภาษาอังกฤษได้แบบ อืม เก่งเลยอ่ะ เป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษได้เก่งเลย เนี่ย ถ้าใครที่ชอบ แบล็คพิ้งค์ เนี่ย อยากให้เอาลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจของตัวเองเลยว่าลิซ่าเก่งได้อะฉันก็เก่งได้ ถึงแม้ฉันจะชอบเกาหลี ฉันจะเป็นสายเกาหลีแบบจ๋าๆเลย ฉันก็จะเก่งภาษาอังกฤษแบบลิซ่าให้ได้ อ่า ซึ่งถ้าจะพูดถึง เทคนิคที่เราเรียนรู้กันในช่องของเราใช่ไหมที่เรียนรู้จากสื่อจะซึมซับจากสื่อต่างๆที่เราดู เราก็อาจจะเริ่มต้นด้วยการที่อ่ะฟังเพลง แบล็คพิ้งค์ นี่แหละ เขาก็มีภาษาอังกฤษอยู่ในเพลงด้วย เขาก็มีการไปออกรายการที่ต่างประเทศด้วย เพราะฉะนั้นนี่แหละการติดตาม แบล็คพิ้งค์ ของเรานี่แหละ จะทำให้เราค่อยๆเก่งภาษาอังกฤษ ของเราขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ฟังเพลง แบล็คพิ้งค์ ลองดูซิว่าท่อนเพลงภาษาอังกฤษที่เขาร้องในเพลงของเขาเนี่ยมันแปลว่าอะไรมันหมายความว่าอะไรเนาะแล้วก็ชื่อเพลงโดยเฉพาะชื่อเพลงเนี่ยเขาเป็นภาษาอังกฤษแทบจะทั้งหมดเลยนะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาอังกฤษทั้งหมดไหมเนาะแต่ทุกเพลงของ แบล็คพิ้งค์ ที่ผมรู้จักอ่ะมันก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเนาะเอาง่ายๆเราเริ่มจากชื่อเพลงเลยว่าแต่ละเพลงเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรมันร้องเกี่ยวกับอะไรเนาะแล้วก็ค่อยๆไปฟังในเนื้อเพลงบ้างว่าแบบเขาร้องว่าอะไรเนาะอย่าง how you like that อย่างเงี้ย look at you now look at me อะไรก็ว่าไปนั่นแหละเราก็เรียนรู้จากเพลงเกาหลีที่เราชอบนี่แหละค่อยๆเรียนรู้ไปนะฮะแล้วพอได้ไปดูแบบอ่ะ แบล็คพิ้งค์ ไปให้สัมภาษณ์ที่รายการที่อเมริกาหรือไปให้สัมภาษณ์ที่อื่นที่เขาพูดภาษาอังกฤษเนี่ยก็เรียนรู้ไปด้วยดิในเมื่อไอดอลของเราในเมื่อคนที่เราชอบเนี่ยเขาเก่งภาษาอังกฤษเขาพูดภาษาอังกฤษได้เราก็ควรจะฟังภาษาอังกฤษเขาออกด้วยตามไปดูรายการพวกนั้นตามไปดูการให้สัมภาษณ์พวกนั้นที่มันเป็นภาษาอังกฤษด้วยเนี่ยเราก็จะเริ่มซึมซับภาษาอังกฤษมาเรื่อยๆแล้วแล้วมันเป็นสิ่งที่เราชอบด้วยอ่ะ อันเนี้ยผมไม่เกี่ยงเลยนะว่าจะดูแบบดูจากอะไรดูจากวัฒนธรรมไหนเนาะแต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วมันเกี่ยวเนื่องกับภาษาอังกฤษอ่ะ เราสามารถเรียนรู้จากมันได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนที่เป็นสายเกาหลี ทุกคนที่ชอบเกาหลีนะครับ สามารถเก่งภาษาอังกฤษได้ เนาะแค่เราต้องเปิดใจ เปิดรับภาษาอังกฤษเข้ามาด้วย ไม่ใช่แบบ โอ้ยฉันฉันไม่ได้ดูภาษาอังกฤษแล้วฉันคงไม่เก่งหรอก ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่แบบนั้นเนาะเอาเป็นว่าให้เราให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอเนาะเราเก่งได้แค่เราอาจจะช้าหน่อย เพราะเราไม่ได้เต็มที่อยู่กับภาษาอังกฤษ แต่นะแต่ถ้าเราอยากจะฉันอยากจะเก่งภาษาอังกฤษให้มันเร็วขึ้น ให้มันแบบพัฒนาได้ดีขึ้นนะครับ เราก็ค่อยๆนะครับ สอดแทรกภาษาอังกฤษเข้ามาอ่ะอาจจะเริ่มแบบหาซีรีส์ฝรั่งดู หาหนังฝรั่งดูขึ้นมาทีละนิดทีละนิดเนาะหรือว่าเริ่มจากเพลงก็ได้อะจากที่เราเคยฟังแต่เพลงเกาหลี ฟังแต่เพลงที่แบบเต้นๆแบบเคป๊อปอะไรเงี้ย เราก็อาจจะเริ่มมาฟังเพลงที่มันเต้นๆเหมือนกันก็ได้ แต่แบบเอาเป็นเพลงสากลเป็นเพลงฝรั่งอะไรอย่างงี้ไง แล้วก็ลองฟังเนื้อเพลง ลองดูเนื้อเพลง เริ่มเรียนจากเพลงก็ได้ อะไรที่มันสั้นๆ ง่ายๆ แล้วแบบเข้าถึงคนทั่วโลกได้แบบเนี้ย มาเริ่มฟังก่อนเนาะ ทีนี้พอเราเริ่มซึมซับ เริ่มจะได้เพลง เริ่มจะอินกับฝรั่งขึ้นมานิดหน่อยแล้ว เราค่อยเริ่มไปดูซีรีส์ฝรั่ง เริ่มไปดูหนังฝรั่ง ก็ได้นะครับ แล้วทุกวันนี้มันมีฝรั่งเยอะแยะมากมายเลยที่เขาชอบ แบล็คพิ้งค์ ที่เขาชอบแบบเกาหลี เราก็สามารถหาดู YouTube ฝรั่งที่เขาแบบที่เขาเป็นสายเกาหลีก็ได้ นะเอาความชอบของเรากับความชอบของเขาเนี่ยมามาเป็นตัวเชื่อมนะครับ ให้เราได้เจอภาษาอังกฤษได้เจอฝรั่ง ได้เจออะไรที่มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะคือเอาความชอบมาเป็นตัวเชื่อมเนาะอันเนี้ยมันมีเยอะแยะมากเลยนะครับ ช่องที่แบบฝรั่งเขา react แบล็คพิ้งค์ อย่างเงี้ย react แบบเกาหลีแบบเยอะแยะมากมายเลยลองค้นดูนะครับใน YouTube แบบมันจะมีฝรั่งที่เขาเป็นสายนี้อยู่นะครับ ก็ลองลองดูเราอาจจะได้เจอเพื่อนแบบต่างชาติที่แบบอุ้ยคุยเรื่องเดียวกัน มันจะทำให้เราอยากจะเข้าใจภาษาที่เขาพูดมากขึ้น อยากจะเข้าใจแบบไอ้คอมเมนต์ที่เขาพิมพ์กันมาเป็นภาษาอังกฤษนะมากขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราก็เป็นสาวกเกาหลี เราก็เป็นสาวก แบล็คพิ้งค์ เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค เพราะฉะนั้นคงจะได้คำตอบแล้วเนาะว่าถ้าฉันเป็นสายเกาหลี ถ้าฉันชอบเกาหลี ฉันจะเก่งภาษาอังกฤษได้ยังไง อ่า นี่แหละก็ลองเอาแนวทางที่ผมพูดมาเมื่อกี้ลองไปทำดูนะครับ แล้วมันอาจจะต้องใช้เวลาเนาะแต่ว่ามันสามารถเป็นไปได้ แค่เราต้องเปิดใจ แค่เราต้องเอาความคิดที่ว่าเราทำไม่ได้เนี่ยออกจากหัวไปให้หมดก่อน แค่นั้นเอง ก็หวังว่าสายเกาหลีอย่างคุณจะเริ่มหันมาสนใจและเก่งภาษาอังกฤษกับเราขึ้นได้นะครับ เพราะผมก็ไม่ได้ปิดกั้นเกาหลีเนาะเพลงแบล็คพิงค์ดังๆมา ผมก็ไปลองฟังเพลงเกาหลีดังๆมา ผมก็ไปลองฟังอยากจะเข้าใจว่า เออทำไมคนที่ชอบเกาหลีเขาถึงชอบ โอเค thank you for watching this video and I hope you guys can learn English easily. See you again next time. Goodbye.